สวัสดีครับ ผมนายพรมาลกุล ณ อยุธยา รหัสนิสิต ห้าสี่หนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์ศูนย์แปด สำหรับโครงการชื่นชมคนดีนั้น ผมก็เลือกที่จะชื่นชมอาจารย์พิสมัย ซึ่งอาจารย์นั้นก็ได้เปลี่ยนทัศนคติในหลาย ๆ อย่างในความเป็นครู แต่ที่อยากจะเล่าให้เพื่อนฟังนั้น มีอีกคนหนึ่ง คนคนนี้ผมยังไม่ได้ไปให้ แต่เขาเป็นเพื่อนรัก เป็นเพื่อนสนิทที่สุดตั้งแต่ผมได้รู้จักเพื่อน ๆ ในโลกนี้มา แต่ว่าเนื่องจากว่ามีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ทำให้เรานั้นโกรธกันหรือไม่เข้าใจกัน เราจึงไม่พูดและไม่คุยกัน แต่ว่าเขาคนนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมนั้นมีได้ทุกวันนี้ เขาเปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนแนวคิด จากบางคนที่เคยมีด้านมืดในจิตใจ ก็กลับกลายเป็นด้านขาวในจิตใจ เหมือนกับที่นิชิมาบอกว่ามันมีเพื่อนไม่กี่คนหรอกครับ ที่จะสามารถเคาะประตู เปิดเข้าไปเจอเราได้ และโครงการนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่น่าจะมีส่วนในการเปลี่ยนมุมมองของผม เพื่อให้ผมมีความกล้าที่จะเข้าไปพูดกับเขา อย่างที่ทุกคนได้รู้เวลาเด็กๆเราโกรธกัน เราให้อภัยกันได้ง่าย แต่คนโตๆกันแล้ว เวลาโกรธกัน มันมีทิฐิมีอคติที่สูงกว่า เพราะฉะนั้นในเร็ววันนี้ผมก็จะรวบรวมความกล้าในการเข้าไปบอกกับเพื่อนคนนั้นว่า เราก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะ แม้ว่าเราจะมีอะไรขุ่นข้องในใจกัน สวัสดีครับ